เอานี่
เออ
หลุมหายหมดแล้ว
หายหมดเลยหลุม
เด้อเสียดำ
ถ่ายเป็นบ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อีสี
อีสี
ลูกหลานก่อสร้าง
ลูกหลานก่อสร้าง
นพราชเจ้าเฮียนหิน
นพราชเฮียนหิน
เงินคำแก้ว
เงินคำแก้ว
ให้ไหลมาล้นอัง
ให้ไหลมาล้นอัง
ผู้มูสร้างได้มา
หมูสร้างได้มา
เป็นพื้นตารางเฮียน
เป็นพื้นตารางเฮียน
เขาหลายพระ
ผมพระ
มูมามูมา
มูมามูมา
ผมมูลมา
ผมมูลมา
มหามูลมา
มหามูลมา
สี
สีสี
ลูกหลานก่อสร้าง
ลูกหลานก่อสร้าง
นพราชเจ้าเฮียนหิน
นพราชเฮียนหิน
เงินคำแก้ว
เงินคำแก้ว
ให้ไหลมาล้นอัง
ให้ไหลมาล้นอัง
ผู้มูสร้างได้มา
หมูสร้างได้มา
เป็นพื้นตารางเฮียน
เป็นพื้นตารางเฮียน
ผู้อา
ผมผู้อา
มูมามูลมา
มูมามูลมา
ผมมูลมา
ผมมูลมา
มหามูลมา
มหามูลมา
สี
สีสี
ลูกหลานก่อสร้าง
ลูกหลานก่อสร้าง
นพราชเจ้าเฮียนหิน
นพราชเฮียนหิน
เงินคำแก้ว
เงินคำแก้ว
ไหลมาล้นอัง
ไหลมาล้นอัง
ผู้มูสร้างได้มา
ผมมูสร้างได้มา
เป็นพื้นตารางเฮียน
เป็นพื้นตารางเฮียน
ผมอุอา
ผมผู้อา
มูมามูลมา
มูมามูลมา
ผมมูลมา
ผมมูลมา
มหามูลมา
มหามูลมา
ผมพุทโธ
ผมพุทโธ
ชัยโยชัยยา
ชัยโยชัยยา
ชัยชนะ
ชัยชนะ
ชัยยาชัยโย
ชัยยาชัยโย
ชัยโย
ชัยโย
ชัยยา
ชัยยา
ชัยโย
มีแมวบ่
ถ้าเสาตกลงมาหนีเราฟังเด้อตกลงมาบ่ได้เอาหัวรับเด้อบ่เอาเรื่องอื่นรับเด้อ
หนีย้ำหนี
เขาหนีรอดหนีรอดเท่าแล้ว
เอาถึงเอ็นกันถึงเอ็นกันถึงเอ็นกันไปคนข้างหน้า
โอ้ย
ออกเลย
หัวรับ